ฮ่องกง หรือเขตบริหารพิเศษฮ่องกงแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน เป็นเกาะเล็กๆทางตอนใต้ของประเทศจีน และเป็นเมืองท่าเศรษฐกิจ มีท่าเรือน้ำลึกที่เป็นศูนย์กลางทางการค้า เศรษฐกิจและความบันเทิง นอกจากนี้ฮ่องกงยังขึ้นชื่อว่าเป็นเขตปกครองตนเองที่พัฒนามากที่สุดในโลก มีตึกสูงระฟ้า และราคาอสังหาที่แพงที่สุดแห่งหนึ่งของโลก วันนี้ Tiewjourney จะพาทุกคนไปเที่ยวฮ่องกง อัปเดตพิกัดที่เที่ยวจุดถ่ายรูปใหม่ๆ ถ้าพร้อมแล้วตามเราไปเที่ยวกันเลย
สวัสดีค่ะทุกคน แล้วตอนนี้นะคะ เราก็วาร์ปกันมาอยู่ที่ฮ่องกงแล้วค่ะ วันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปเที่ยวฮ่องกงกัน ส่วนเมื่อเช้านี้ก็คือเราตื่นเช้ามากๆเพื่อไปที่สนามบินนะคะ
ทริปนี้เราเดินทางมาฮ่องกงด้วยสายการบินไทยแอร์เอเชีย ออกเดินทางจากสนามบินดอนเมือง บินตรงสู่ท่าอากาศยานนานาชาติฮ่องกง ใช้เวลาเดินทางประมาณ 3 ชั่วโมง ทั้งสะดวก ตรงเวลา และตอนนี้มีบินไปฮ่องกงวันละ 2 เที่ยวบิน จองง่ายผ่าน Air Asia Super App วันนี้เราเลือกที่นั่ง Hot Seat ได้ขึ้นเครื่องก่อนใคร และยังสั่งจองอาหารบนเครื่องล่วงหน้ามาด้วย
พอมาถึงที่สนามบินที่นี่นะคะ เราก็จะมาแลกบัตรแล้วก็ซื้อบัตรต่างๆนะคะ ตอนนี้เขาจะมี HK Goodie ค่ะ ก็คือสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ จากการท่องเที่ยวฮ่องกง ได้มาแล้วค่ะ HK Goodie นะคะสำหรับใครที่มาเที่ยวฮ่องกงตอนนี้นะคะ เขาก็จะมีเป็น Welcome Gift นะคะ จากการท่องเที่ยวของฮ่องกงให้ค่ะ เราสามารถเอามาแลกนะคะ บัตรส่วนลดต่างๆได้ค่ะไปเดี๋ยวเราไปแกะแล้วก็ทำวิธีตามขั้นตอนกันค่ะ
แลกที่ไหน
แลกที่นี่เลย ฮ่องกง Tourism Board นะคะ เดินออกมาจากรับกระเป๋าเสร็จนะคะ เดินออกมาจากทางประตูอ่ะ ก็จะเจอเลยค่ะ ง่ายมากๆ
ใช้อะไรบ้าง
เราต้องลงทะเบียน แนะนำให้ลงทะเบียนมาก่อนจากในไทยนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นลิงก์ลงทะเบียนไว้ให้ด้านล่างนะคะ พอลงทะเบียนเสร็จง่ายแค่แบบกรอกเบอร์โทรของเราค่ะที่ไทย แล้วมันก็จะมี OTP มา แล้วก็แค่กรอกข้อมูลส่วนตัวหน้าเดียวเท่านั้นค่ะ หลังจากที่เราเครื่อง land มาถึงที่ฮ่องกงนะคะ เราก็มาเปิดแอปนี้ให้เจ้าหน้าที่ดู แล้วก็ยื่นพาสปอร์ตให้เขาดู โชว์พาสปอร์ตเฉยๆเลย เขาก็จะให้ซองม่วงนี้มาค่ะ แล้วข้างในก็จะมี QR code ให้เราสแกน แล้วก็เพื่อไปรับ บัตรกำนัลหรือว่าบัตรท่องเที่ยวที่เราเลือกไว้ค่ะ มูลค่าประมาณ 100 ฮ่องกงดอลลาร์ค่ะ หลังจากที่กรอกข้อมูลรายละเอียดทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะคะ ของเราเนี่ยเราเลือกเป็น one day pass นะคะ เป็น tourist one day pass จะได้ 2 ใบด้วยกัน เราก็ต้องเดินไปแลกบัตรตัวจริงที่เคาน์เตอร์ค่ะไปเดี๋ยวเราเดินหาเคาน์เตอร์กันต่อ จากเมื่อกี้นะคะ เดินตรงมาเหมือนทางขึ้นที่จะไป Airport Express นะคะ แต่อย่าเพิ่งขึ้นรถไฟนะ เดินตรงไปอีกนิดมันจะมีเคาน์เตอร์ให้แลกค่ะ เดี๋ยวเราจะไปแลกบัตรที่เคาน์เตอร์นี้กัน ตอนนี้นะคะเราแลกทุกอย่างซื้อบัตร Octopus Card เรียบร้อย รอรถไฟเข้าไปที่ที่พักค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บของที่พักกันก่อน ส่วนเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างในวันนี้นะคะ ฝากติดตามกันด้วยค่ะ
การเดินทางเข้าตัวเมือง เราใช้วิธีการนั่ง Airport Express รถไฟขบวนนี้จะจอด 3 สถานีด้วยกัน คือซิงยี่ เกาลูน และฮ่องกง ขึ้นอยู่กับโรงแรมที่เราพักว่าลงสถานีไหนสะดวกสุด ภายในตู้โดยสารจะมีที่วางกระเป๋าเดินทางบริเวณหน้าประตู สำหรับตั๋วเดินทางจะมีขายเป็นทั้งเที่ยวเดียวและแบบไปกลับ หรือใช้บัตร Octopus ชำระได้เช่นกัน หรือสำหรับใครที่ซื้อผ่านแอปพลิเคชันมา ก็แค่เปิด QR code แล้วก็สแกน ก็ผ่านประตูได้เลย
เช็คอินเข้าห้องเรียบร้อยกันแล้วค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมาดูห้องพักของโรงแรมที่ชื่อว่า iClub To Kwa Wan ค่ะ จริงๆ iClub เนี่ยก็เป็นโรงแรมที่เหมือนกับเขาก็มีหลายสาขาเหมือนกันนะคะ แต่ว่าสาขาที่เรามาพักเนี่ยอยู่ที่แถวแถวโทควาวัน ซึ่งอยู่ใกล้ MTR ก็คือรถไฟฟ้าของที่ฮ่องกงมากๆเลยใต้ดินก็คือเดินขึ้นมาแล้วก็เห็นโรงแรมเลยอะใกล้มากๆจริงๆอ่ะเดี๋ยวเราจะมารีวิวห้องพักของที่นี่ให้ดูกันแน่นอนว่าห้องพักของฮ่องกงนะคะ ทุกห้องก็คือขนาดเล็กค่ะ นั่นคือความพิเศษมากๆทำให้เราต้องแบบเลือกอันที่แบบโอเคเล็กแหละทำใจได้ แต่ว่าต้องสภาพดีนิดนึง ก็เดี๋ยวจะมาดูโรงแรมนี้กันนะคะ เพราะว่าเป็นโรงแรมที่แบบปกติไม่เคยมานอนแถวนี้เลยนะ ปกติก็จะนอนแถวแบบที่ฮิตฮิตกันก็คือแถวจิมซาจุยอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ เส้นนั้นนาธานอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าวันนี้แปลกแหวกแนว เพราะว่าเรามาในช่วง Golden Week ค่ะ เพราะฉะนั้นราคาห้องพักของที่ฮ่องกงเนี่ยราคาจะดีดขึ้นไปสูงมาก อย่างของที่นี่ที่เราจองมานะคะ ห้องปกติเขาก็จะราคาประมาณ 2,500 ประมาณนี้นะคะ แต่ week ที่เรามาเนี่ยก็คือดีดไปที่ประมาณ 3,000 กว่า 4,000
Oh my god.
เพราะฉะนั้นก็อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าห้องนี้คุ้มค่าไหมแล้วก็สะอาดดีแค่ไหน เข้าห้องมานะคะ ก็จะเจอกับที่วางของก่อนค่ะ แล้วก็จะมีห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำของห้องนี้ เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูในห้องน้ำอีกทีหนึ่งก็ไม่ได้ใหญ่มากก็คือเล็กตามสไตล์เลย ห้องนี้ประมาณ 10 กว่าตารางเมตรเท่านั้นเอง ห้องที่เราเลือกมาจะเป็นห้องแบบเตียงคู่ค่ะ ก็คือจริงๆ ปกติเราชอบนอนเตียงเดี่ยว แต่เวลาไปต่างประเทศที่ห้องพักเขาเล็กๆอะเราชอบเลือกเตียงคู่ เพราะว่าพอเลือกเตียงคู่แล้วอะพื้นที่ในการนอน <laughs> มันจะได้มากกว่าเตียงเดี่ยวอีกอะทุกคน ก็เลยแบบเลือกเตียงคู่มาเนาะ แล้วก็ปลายเตียงเขาตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีโต๊ะ มีแบบพวกที่ชาร์จอะไรต่างๆให้ด้านในตรงนี้ มีสวิตช์เปิดปิดไฟนะคะ มีน้ำให้2ขวด มีกาต้มน้ำร้อนค่ะ มีโทรศัพท์ รีโมททีวี ใช่ มีทีวีด้วยจ้ะ อยู่ที่ปลายเตียงนี่ ก็คือครบเหมือนกันนะ อยู่สูงเหมือนกันแต่ว่าก็มีครบค่ะ แล้วก็เตียงเขาก็จะให้หมอนมา2ใบ มีผ้าห่มแยกกันเนาะ สวิตช์เปิดปิดไฟจะอยู่ที่หัวเตียงด้านนี้นะคะ และที่สำคัญตอนที่เราจองมาคือห้องแบบนี้เขาไม่ได้มีวิวให้เลือก เราก็เลย request ทางโรงแรมมาค่ะว่าอ่ะขอ non smoking เน้นย้ำว่า non smoking เพราะว่าฮ่องกงหรือว่าโซนจีนอะไรเนี่ยก็คือสูบบุหรี่กันหนักมากจริง เราก็แบบเขียนโน้ตย้ำไปอีกทีนึงว่าห้องที่เราเลือกเป็นห้องแบบ non smoking นะ ขอ high floor เข้ามา อันนี้ได้ชั้น 21 นะคะ แล้วก็ขอวิว คือวิวของโรงแรมเนี้ยเขาจะมี 2 ด้านค่ะ เป็นวิวเมืองกับวิวอ่าว ตรงนี้ก็คือ Kowloon Bay ค่ะ แล้วก็จะมีท่าเรือด้วย ซึ่งแบบพอ request ว่าแบบอยากได้วิวแบบท่าเรือก็ได้สมใจเลย ขอบคุณมาก ๆ ที่ทางโรงแรมจัดให้อย่างสวยงาม เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราก็จะได้นอนดูวิวแบบนี้ เป็น Kowloon Bay แบบนี้ แล้วก็จะมีท่าเรือด้วยวิวสวยมาก ๆ เลยจริง ๆ ชอบมากค่ะ แค่นี้เป็นการรีวิวห้องที่สั้นมากๆอ้อในห้องเราอ่ะ มีนี่ด้วยนะคะ เครื่องฟอกอากาศ โอเคมาก ๆ เลยอ่ะ มีเครื่องฟอกอากาศในห้องด้วย เกิดแบบห้องจะได้แบบอากาศปลอดโปร่งอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวพาไปดูในห้องน้ำอีกนิดนึง เพราะว่าห้องน้ำไม่ใหญ่จ้ะ แค่นี้แล้วก็ไม่ได้มีผ้าม่านปิดนะคะ แต่ว่าเขาจะมีสติกเกอร์เป็นแบบขุ่นนะคะ สติกเกอร์แบบโปร่งแสงติดไว้อยู่ ไปดูในห้องน้ำต่อ ไปค่ะ เข้าไปดูในห้องน้ำกัน เปิดประตูมาจริง ๆ นี่คือแบบเป็นประตูแบบ 2 in 1 นะทุกคน เปิดมาเจอห้องน้ำอย่างนี้ใช่ไหม มีเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้า กระจกอ่างเป็นกระจกแบบนี้นะ เขาจะมีแก้วน้ำไว้ให้ด้านนี้นะคะ แล้วก็มีพวก amenity kit ต่างๆ อันนี้ก็จะเป็น shower cap นะคะ แล้วก็มีแปรงสีฟัน ชุดแปรงสีฟัน ยาสีฟันนะ แต่เขาก็มีบอกนะว่าถ้าเราอยากได้ amenity kit อะไรเพิ่มเติมก็คือกดแล้วก็บอกเขาได้เลยนะคะ แจ้งเขาได้ มีผ้าให้ มีสบู่ก้อนนะคะ และนี่ที่บอกประตูมันเป็น 2 in 1 คืออันเนี้ยประตูด้านหน้ากับประตูห้องอาบน้ำ shower อ่ะ คือประตูเดียวกัน ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ย แล้วก็ถ้าเข้ามาในโซน shower นะคะ ก็จะมีนี่ฝักบัว มีแบบเดียว shower แบบเดียว แล้วก็จะมีพวก bar gel แล้วก็แชมพู conditioner เป็นแบบ 2 in 1 ให้ค่ะ ประมาณนี้สำหรับห้องน้ำ ลืมบอกอีกนิดนึง ห้องนี้เขามีตู้เซฟให้ด้วยนะนี่ อยู่ตรงนี้ ตู้เซฟขนาดประมาณนี้ค่ะ ใส่โน้ตบุ๊กน่าจะลำบากนิดนึง แต่ว่าก็กว้างอยู่ แต่ว่ามันเป็นทรงแบบเหมือนเป็นจัตุรัสอะเออ แต่ก็โอเค มีตู้เซฟให้ แล้วก็ด้านนี้จะเป็นชานะคะ Jasmine Tea ค่ะ มีแก้วให้แบบแก้วร้อน และด้านล่างก็จะมีตู้เย็นแบบน่ารักปุกปิ๊กนี่ ใส่ได้แต่น้ำขวดเล็กอะมีไฟด้วยนะ แต่ไฟแทบมองไม่เห็นเลยอะไฟแบบ ไฟน่ารักที่สุด ไฟมองอะไรไม่เห็นเลย แต่ตอนกลางคืนอาจจะสว่างก็ได้ และนี่ก็จะมีรองเท้าเดินในห้องให้ค่ะ 2 คู่ อันนี้ไม่มีอะไร หลักๆที่เราเลือกที่พักที่นี่เลย 1 คือ สะอาดค่ะ แตกต่างจากห้องพักปกติถ้าแบบ ในราคาที่ประมาณนี้แล้วไปอยู่ตรงกลางเมืองอ่ะก็จะได้ที่พักที่ไม่ค่อยสะอาดแล้วก็ค่อนข้างเก่านิดนึงเพราะว่าตอนนี้โรงแรมส่วนใหญ่ในฮ่องกงค่อนข้างเก่ามากๆเลยทีเดียวค่ะเหลืองๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือใกล้ MTR มากๆใกล้สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินแบบเดินใกล้จนแบบโอเคในราคานี้ซื้อเลยจากที่นี่แล้วก็เป็นโซนแปลกใหม่นะคะอยากมาลองนอนโซนอื่นบ้างที่ไม่ใช่โซนแบบปกติที่เคยมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จบการรีวิวสำหรับโรงแรมนี้นะคะ iClub To Kwa Wan เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันต่อเดี๋ยวนั่งรถไฟฟ้าไปเที่ยวกันคิดก่อนว่าไปไหนดี พิกัดแรกนะคะที่เราจะพามาเที่ยวกันก็คือ Hong Kong Cultural Center ค่ะที่นี่เอาตรงๆก็คือไม่รู้ว่าข้างในมีอะไรแต่มาเพราะว่ามันเป็นพิกัดถ่ายรูปทุกคนนี่ด้านหลังของเรานะคะตรงนี้ สถาปัตยกรรมของเขาอันนี้ก็คือที่คนแบบเป็น photo spot นะคะนิยมมาถ่ายรูปกันเนื่องจากว่าบริเวณตรงนี้นะคะก็คือเหมือนกับแบบเขามีนักร้องเกาหลีแล้วกันนักร้องเกาหลี2วงประมาณนี้แหละเขามาถ่าย MV กันที่พิกัดนี้ค่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเป็นที่แบบนิยมที่คนเขาชอบแบบมาตามรอย MV ซีรีส์เอ้ยไม่ใช่ซีรีส์ MV ของเกาหลีมาถ่ายรูปกันค่ะแล้วก็จริงๆก็คือถ่ายออกมาก็คือสวยมากเลยนะทุกคน นี่ไงข้างในนะคะเขาก็จะเป็นเหมือนกับเป็น concert hall แล้วก็มี Grand Theater อ่ะข้างในก็น่าจะว่าเป็นที่จัดแสดงนิทรรศการหรือว่างานแสดงต่างๆหรือว่าเวทีประมาณนี้แต่ว่าข้างนอกอ่ะก็คือนี่แสงสวยมากเลยเขาทำตึกมาสวยแหละจริงๆแล้วแล้วก็ถ้าเดินตรงไปเรื่อยๆนะคะบริเวณนี้เนี่ยเราก็จะสามารถเดินไปถึงหอนาฬิกาได้ค่ะ Clock Tower เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดินไปดูกันด้วย จากตึกนี้นะคะเดินมาสุดทางเราก็จะเจอกับวิวแม่น้ำแบบนี้เลยค่ะ นี่ ฝั่งด้านนู้นนี่คือเกาะฮ่องกงตอนนี้เราอยู่บนเกาะเกาลูนเนาะ ฝั่งนู้นคือเกาะฮ่องกงนี่ เอ้ยมีเรือเฟอร์รี่ด้วย สวยมากเลยอะมองจากมุมนี้ จากริมแม่น้ำเมื่อกี้นะคะเขามีบันไดให้เราเดินขึ้นค่ะเขาบอกว่าเป็นแบบ ที่ชมวิวด้านบน Viewing Deck นะคะเดี๋ยวเดินขึ้นไปดูข้างบนเผื่อทุกคนกันว่าข้างบนวิวมันจะสวยกว่าหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกัน ถึงแล้วเดินมานิดเดียวเองนี่ เออมันก็สวยกว่านิดนึงอ่ะ อ๋อ แล้วก็มีที่นั่งแบบริมทางให้นั่งชมวิว เออ อันนี้ดี นี่ อ๋อ ตรงนี้ที่อ่านมาเขาบอกว่ามันเป็นแบบจุดชมไอ้นี่ Symphony of Light ค่ะ ก็คือช่วงตอนกลางคืนนะคะ ประมาณเวลา 2 ทุ่มเนี่ยเขาก็จะมีแสดงแสงสีเสียงนะ เป็นโชว์ ก็คือฝั่งด้านนู้นน่ะ เราก็จะมานั่งดูแบบบริเวณตรงนี้ได้นะคะ ชั้น 2 ตรงหอนาฬิกานี่จริงๆเรามาถึงหอนาฬิกาแล้ว เดี๋ยวเดินไปดูหอนาฬิกา แต่ว่าอันนี้ก็คืออ่ะที่นั่งชม Symphony of Light ค่ะ แต่คืนนี้ตั้งใจว่าจะไปดูตรงฝั่ง Avenue of Star นะ เดี๋ยวดูอีกทีนึงว่าทำเลฝั่งไหนดีกว่ากัน ก็คือบริเวณที่นั่งชั้น 2 เมื่อกี้นี้นะคะ นอกจากจะแบบมีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันเยอะแล้ว มีวัยรุ่นมาถ่ายรูปกันเยอะมากๆเลยกับวิวของแบบตึกริมแม่น้ำอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ยังมีสังคมผู้สูงอายุด้วยค่ะ อากงอาม่าก็คือมานั่งรับลมแบบว่าชิลๆนะคะ นั่งพักผ่อนอะไรกันดีมากๆเลยชอบมากเลย แต่ว่าถ้าเดินมาสุดตรงเนี้ยมันก็จะเป็นแบบท่าเรือเฟอร์รี่ค่ะ ถ้ามาในโซนนี้อาจจะแบบเหม็นกลิ่นน้ำมันอะไรอย่างนี้นิดนึงนิดหน่อยค่ะ ไม่มาก ก็ถ้าใครมานะคะ แนะนำให้นั่งแบบต้นๆตรงนู้นเลยอะดีกว่า แต่ว่ามาตรงนี้ก็จะเจอกับแบบท่าเรือเฟอร์รี่แล้วก็จะมีท่ารถด้วยค่ะ ท่ารถตรงนี้ก็คือหลายสายเลยเป็นแบบเหมือนกับวงเวียนนะคะ จุดตรงนี้แล้วก็มีหอนาฬิกานี่ไงเราเดินมาตรงนี้เพราะว่าเราจะมาถ่ายรูปกับหอนาฬิกาตรงนี้เอง One soft ice cream. Thank you.
ได้มาแล้วมา เดินจนเมื่อยขนาดนี้เราต้องหาอะไรเติมพลังกันหน่อยค่ะ เจอคุณลุงนะคะ มีรถขายไอติมอยู่ตรงนี้ แล้วที่สำคัญคือคนต่อคิวยาวมาก ด้วยความเก่งของเราในการอุปทานหมู่ค่ะ มาต่อแถวซื้อกับเขาด้วย รสชาติเป็นไง เดี๋ยวไปลองชิมกัน เดี๋ยวไปหาที่ยืนดีๆกันไป ไอติมนมธรรมดา โคนนี้ 13 เหรียญค่ะ 13 คูณประมาณเท่าไหร่อ่ะ 4.39 แหละ เรทที่แลกมา 13 เหรียญ ไอติมนมอ่ะ นมธรรมดาเลยจริงๆอ่ะ เดินเลียบริมแม่น้ำมาเรื่อยๆนะคะ เราก็จะมาทะลุกับ Avenue of Star ค่ะ นี่ พร้อมกับคนอีกมหาศาล ใกล้ๆกับ Avenue of Star นะคะ อันนี้ที่เดินมาต่อนิดนึงก็จะเป็น Hong Kong Museum of Art ค่ะ ด้านหน้าทางเข้านะคะ เขาก็จะมีจัดแสดงเป็นที่นั่งเอยหรือว่าอันตรงนู้นนะคะที่เราเห็นก็คือสระว่ายน้ำค่ะ เขาก็จะจำลองว่าแบบถ้าเราเดินเข้าไปนะคะ แล้วอยู่แบบในสระว่ายน้ำเลยอ่ะตรงก้นสระอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นยังไงเขาก็ทำไว้ให้แบบมานั่งถ่ายรูปกันได้นะคะ นี่เดี๋ยวจะให้ดู ถ้าเราเห็นตรงนี้ก็คือเขาก็จัดเก้าอี้ไว้ให้นั่งนะ ด้านบนตรงนู้นเขาก็จำลองเป็นแบบเหมือนกับขอบสระค่ะ แล้วก็มีห่วงยางอยู่ตรงนี้ด้วย เก๋ๆมานั่งถ่ายรูปกันได้ค่ะ และฝั่งตรงข้ามกับ Hong Kong Museum of Art ก็คือถนนนาธานนั่นเอง นี่ เส้นนี้เป็นถนนที่คนไทยคุ้นเคยเป็นอย่างดีนะคะ มาช้อปปิ้งกันเส้นนี้นี่แบบเดินจุใจมากตลอดแนวเส้นนี้เลยนะคะ ตรงไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นแถวนู้นก่อนที่จะกลับมาตรงสวน Avenue of Star อีกรอบหนึ่งค่ะ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มืด ไฟเขามีโชว์ตอน2 ทุ่ม ซึ่งกลับมาไม่รู้ว่าจะมีที่นั่งหรือเปล่า เพราะว่าเมื่อกี้เท่าที่ไป survey เดินสำรวจดูก็คือคนเยอะมาก เขาบอกว่าอ่านมาอ่านมาเขาบอกว่าให้ไปสำรองที่นั่งก่อนตั้งแต่แบบช่วงประมาณแบบ ทุ่มหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยให้รีบไปจองที่นั่งถ้าอยากได้ที่นั่งดีๆนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวไม่รู้ว่าจะกลับมาทันหรือเปล่า อยากไปเดินเล่นที่ถนนนาธานก่อนไปเดี๋ยวเราไปรอข้ามถนนกันค่ะ เดินเที่ยวเหนื่อยกันมาทั้งวันนะคะ เรามานั่งทานอาหารกันนี่เป็นมื้อแรกของเราที่ฮ่องกงเลยนะ เป็นร้านที่สุ่มมาค่ะ เดินผ่านแล้วเห็นว่าโอเคร้านนี้น่ากินก็แวะเลย ร้านแรกร้านเดียวที่แบบน่ากินหิวมากแล้ว เพราะว่าตั้งแต่เช้านะคะ ก็คือกินอาหารมาแค่บนเครื่องเท่านั้นเอง แล้วก็มาอีกทีนี้ก็คือตอนนี้ประมาณเดี๋ยวนะ 6 โมงเย็นแล้วมา สั่งมานะคะของเราอ่ะก็จะเป็นเหมือนกับแบบเนื้อต้มเนื้อ brisket อ่ะเขาบอกว่าอย่างนี้ในเมนูเขียนว่าเนื้อ brisket อ้อจริงๆร้านอาหารแบบอย่างเงี้ยค่อนข้าง local นะคะส่วนใหญ่อ่ะเขาจะเป็นเมนูภาษาอังกฤษแต่ว่าถ้าร้านไหนที่แบบมีภาษาเอ้ยเมนูภาษาจีนพูดผิดอีกแล้วแต่ว่าถ้าร้านไหนมีเมนูภาษาอังกฤษอ่ะเขาก็จะมีอยู่หน้าร้านเลยแล้วถ้าเราเข้ามาเราก็สามารถที่จะแบบบอกเขาได้ว่าขอเป็นเมนูภาษาอังกฤษค่ะมันก็จะง่ายกับชีวิตเรามากมากๆค่ะไม่ต้องมานั่งใช้ Google Translate แปลด้วยอันนี้เราสั่งเป็นแบบเนื้อ
Okay.
brisket นะคะทานคู่กับข้าวค่ะแล้วก็จะมีอีกจานหนึ่งก็คือเป็นเนื้อ brisket เหมือนกันแต่ว่าอันนี้จะทานมันเหมือนกับแบบ เส้น noodle อะเส้นบะหมี่สักอย่างหนึ่งเนี่ยเขามีผักมาให้ด้วยเดี๋ยวค่อยปรุงอีกทีหนึ่งแล้วก็สั่งน้ำมาค่ะ สนนราคาทั้งหมดของมื้อนี้มีแค่นี้เลยนะสั่งมาแค่3อย่าง106เหรียญค่ะคูณ 4.3 อีกแล้ว เบาๆมื้อแรกในฮ่องกง แล้วเวลาเขามาเสิร์ฟเขาไม่ได้มีแบบพวกช้อนส้อมหรืออุปกรณ์การกินให้เราด้วยนะเพราะว่ามันอยู่ตรงนี้นี่ที่โต๊ะเดี๋ยวจะให้ดู นี่จ้าเลื่อนมาได้เลยแล้วก็หยิบอุปกรณ์การกินเองเลยจ้ะ อ่ะเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อนนะคะ
Okay.
มันร้อนไหม อร่อยมากเลยอ่ะ อุ้ยน้ำซุปดีอ่ะ กินผักบ้าง อืม ผักก็ดีอ่ะนิ่มอ่ะอร่อยถือว่าเขาปรุงอร่อยเลยเดี๋ยวลองแบบตัว noodle บ้าง ส้อมตก ขั้นแรกเขาจะใส่ผักมาให้นะคะในช้อนแบบนี้เดี๋ยวเอาลงไปคลุกพร้อมกันเลย ชิมนิดเดียวก่อนมันร้อนแน่เลย ชิมนิดเดียวก่อน เส้นก็ดี มันเป็นเส้นไซส์แบบอย่างเงี้ย ไม่เล็กไม่ใหญ่แบบ เฮ้ย อร่อย อาหารจีนไม่เคยทำให้ผิดหวัง ไม่เผ็ดด้วยแต่น้ำกำลังดีเลย อร่อยมากเปลี่ยนกันไหม อร่อยมาก ไปกินต่อแล้วอร่อยมาก หลังจากกินข้าวมื้อเมื่อกี้เสร็จนะคะทุกคนเราก็เดินกลับมาที่ Avenue of Star กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพราะว่าเรามายืนรอนะคะ ตอน 2 ทุ่มจะมีโชว์ Symphony of Light ก็คือโชว์แสงสีเสียงนะคะ เขาจะมีโชว์ทุกวันเลยค่ะ ตอน 2 ทุ่มถึง 2 ทุ่ม 15 ค่ะ โชว์มีประมาณ 15 นาที นี่เรามาจับจองทำเลแล้ว มายืนรอดีกว่า
ก่อนกลับโรงแรม เราแวะซุปเปอร์มาร์เก็ตใกล้ที่พัก สำรวจของกินของใช้กันหน่อยค่ะ ราคาส่วนใหญ่จะแพงกว่าที่ไทย แต่เขาก็มีโปรเหมือนกันนะ ส่วนมากซื้อ 2 ชิ้น ราคาจะถูกกว่ามากๆเลย อย่างโยเกิร์ตนี้ซื้อ 1 ชิ้นราคา 10 เหรียญ แต่ถ้าซื้อ 3 ชิ้นแค่ 24 เหรียญ ตกชิ้นละ 8 เหรียญเท่านั้นเอง หรืออย่างนมกล่อง ถ้าซื้อกล่องเดียว 8.5 เหรียญ แต่ถ้าซื้อ 2 กล่อง 11.5 ตกกล่องละไม่ถึง 6 เหรียญ พวกขนมถุงก็เหมือนกัน
กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ ตอนนี้เรากลับมาอยู่ที่ห้องกันเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสรุปทริปนะคะ ของการเดินทางวันแรกมาที่ฮ่องกงให้ฟังกันค่ะ การเดินทางเข้าฮ่องกงตอนนี้นะคะ ง่ายมากๆค่ะ ไม่ใช้อะไรเลย ไม่ตรวจเอกสารอะไรเลยค่ะ ครั้งนี้นะคะ เราเดินทางมากับไทยแอร์เอเชียค่ะ บินตรงนะคะ จากดอนเมืองมาถึงฮ่องกงใช้เวลาเดินทางประมาณ 3 ชั่วโมงค่ะ เวลาของฮ่องกงนะคะ จะเร็วกว่าไทยประมาณ 1 ชั่วโมง เมื่อเช้าเนี่ยเราเดินทางออกมาจากประเทศไทยประมาณ 6:20 นิดๆค่ะ ก็คือตรงเวลามากๆ 6:20 นิดๆ ก็คือเครื่องแบบปิดประตูออกทันทีเลยอะไรเงี้ยค่ะ บนไฟล์นะคะ 3 ชั่วโมงแล้วตอนเช้าด้วย เราก็เลยสั่งอาหารทานบนเครื่องกันเลย เพราะว่าอันนี้แนะนำมากๆนะ ถ้าใครบินแบบไฟล์เช้ามากๆอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่า
ตอนเช้านี่หิวมากเหมือนกันนะ แล้วถ้าใครไม่ได้สั่งมาก็คือเวลาคนอื่นเขาสั่งมากิน <laughs> เราก็จะหิวตามไปด้วยค่ะ แนะนำให้สั่งล่วงหน้ามาก่อนเลยจะได้อาหารก่อนใคร คราวนี้เราซื้อที่นั่ง hot seat มาด้วย ทั้งได้ขึ้นเครื่องก่อนนะคะ ได้ที่นั่งด้านหน้าด้วยแถวด้านหน้า ได้ขึ้นเครื่องก่อนลงเครื่องก่อนก็คือสบายแบบสุดๆเลยครั้งนี้นะ แล้วก็พอมาถึงฮ่องกงนะคะ เราออกมาเราก็ไปจัดการค่ะ เราไปจัดการแลก HK Goodie กันมา ถ้าใครมาเที่ยวฮ่องกงตอนนี้นะ ทางการฮ่องกงอ่ะเขาก็มีการแบบประชาสัมพันธ์โปรโมทการท่องเที่ยวค่ะสำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามา ลงทะเบียนเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ลิงก์ทุกอย่างไว้ให้ข้างล่างเลยใน description นะคะ ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยพอมาถึงที่ฮ่องกงเดินออกประตูมานะคะ รับกระเป๋าเสร็จเดินออกประตูมาก็จะเจอกับเคาน์เตอร์ เราสามารถไปแลกได้เลย จริงๆมันมีกิจกรรมหลายอย่างให้เลือกมากๆเลยนะคะ มูลค่าประมาณ 100 เหรียญฮ่องกงค่ะ แต่เราเลือกมาเป็นตัว Tourist Day Pass แล้วก็เข้าเมืองด้วยการซื้อ Airport Express หลังจากมาเก็บของที่โรงแรมนะคะ เราก็ถึงออกเที่ยวกันค่ะ จนมาจบที่ Symphony of Light ค่ะ หลังจากดูแสงสีเสียงเรียบร้อยก็คือโชคดีมากๆที่ดูจนจะจบแล้วอ่ะ ฝนตกลงมาแบบค่อนข้างเม็ดใหญ่และหนักมาก ฝนที่ฮ่องกงนี่คือแบบเอาแน่เอานอนไม่ได้จริงๆนะ ตอนดูพยากรณ์อากาศมาก็คือโอเคว่าเห็นแล้วล่ะว่าน่าจะมีเมฆเยอะฝนอาจจะตกนิดๆ แล้วก็ยังพอแบบให้เดินเที่ยวได้บ้าง ก็ขอให้ทุกวันเป็นแบบนี้ไม่แย่ไปกว่านี้แล้วกัน แล้วถ้าดีกว่านี้ได้ก็จะดีมากๆเลย ส่วนพรุ่งนี้นะคะ เรามี plan จะเดินทางไปไหว้พระใหญ่ที่หนองปิงกันค่ะ แต่ไม่รู้ว่า อากาศจะเป็นใจไหมยังไงเดี๋ยวขอดูพรุ่งนี้อีกทีหนึ่ง และยังไงเจอกันพรุ่งนี้นะคะ ฝากติดตามการเดินทางของเราในพรุ่งนี้ด้วยค่ะ